วันนี้จะพาทุกคนไปกินร้านอาหารวิวทุ่งนาที่วิวหลักล้านอาหารเริ่มต้นหลักสิบและที่สำคัญรสชาติจัดจ้านขายไม่แพงค่ะทุกคน ร้านมีชื่อว่าตำลั่นทุ่งตั้งอยู่ตรงถนนหทัยราษฎร์คลองสามวาไม่ไกลจากซาฟารีเวิลด์บรรยากาศของที่ร้านนะคะ พอเดินเข้ามาจะเห็นเป็นวิวทุ่งนาเขียวชอุ่มแบบนี้เลยค่ะ ซึ่งภายในร้านนะคะ มีที่นั่งหลายโซนทั้งวิวทุ่งนาโซนป่ากล้วยแล้วก็วิวริมสระน้ำบรรยากาศดีทุกจุดเลยค่ะ และเขามีพัดลมให้ด้วยนะคะ และนอกจากวิวดีนะคะ อีกจุดหนึ่งที่แพรชอบร้านนี้ก็คืออาหารราคาไม่แพง อย่างวันนี้สั่งส้มตำปลาร้าจานละ หกสิบ บาท และอีกหนึ่งเมนูที่แพรว่าคุ้มมากนะคะ ก็คือชุดหมูจุ่มแจ่วฮ้อนชุดละหนึ่งร้อยแปดสิบ ในเซตนะคะ จะได้น้ำซุปแจ่วฮ้อนมายกหม้อแบบนี้เลยค่ะ และยังได้เป็นเซตหมูสไลด์ มีหมูสามชั้น หมูสันคอ ตับหมูแล้วก็ไข่อีกหนึ่งฟอง แถมเขายังให้ชุดผักมาด้วยค่ะ ได้เป็นผักบุ้งผักกาดวุ้นเส้นแล้วก็เห็ดเข็มทอง ซึ่งชุดนี้แพรว่ากินสองคนกำลังอิ่ม ตัวน้ำซุปแจ่วฮ้อนของที่ร้านนะคะ มีกลิ่นหอมสมุนไพรและรสชาติกลมกล่อมจัดจ้านดีเลยค่ะ ตัวนี้เขาจะมีน้ำจิ้มมาให้ทั้งหมด สาม ตัวนะคะ มีน้ำจิ้มแจ่วฮ้อนซึ่งแพรชอบตัวนี้มาก แล้วก็มีน้ำจิ้มสุกี้กับน้ำจิ้มซีฟู้ด ส่วนจานนี้เป็นยำไข่มดแดงจานร้อยห้าสิบใส่ไข่มาเยอะดีค่ะ ส่วนอันนี้เป็นข้าวปั้นทอดจานละหนึ่งร้อย ตัวนี้จะเหมือนข้าวเหนียวเอาไปชุบกับไข่แล้วเอาไปทอด ไข่จะมีความฟู มีน้ำพริกมาให้จิ้มคู่กันด้วย แนะนำให้เอามากินคู่กับตำปูปลาร้าค่ะ ซึ่งน้ำปลาร้าเขานะคะนัวมาก มะละกอเส้นกรอบกินคู่กับข้าวเหนียวคือดีงาม ส่วนจานนี้เป็นเนื้อน่องลายลวกจิ้มจานร้อยห้าสิบ กินคู่กับน้ำจิ้มแจ่ว ตัวเนื้อน่องลายจะมีความกรึบๆหน่อยค่ะ แล้ววันนี้สั่งเป็นตำมาม่ากรอบกุ้งสุกมาด้วยค่ะ กุ้งให้มาหลายตัวเลยจานละหนึ่งร้อย ส่วนอันนี้เป็นยำหมูกรอบจานละร้อยห้าสิบ แพรว่าหมูกรอบเขามันน้อยดีค่ะ เนื้อเยอะ แล้ววันนี้สั่งเป็นตำดองแดงมาด้วย จานนี้แปดสิบ ตัวเส้นดองแดงเขาจะมีความหนึบๆหน่อยนะคะ น้ำปลาร้าคืออร่อยไม่แพ้กับตำปูปลาร้าเลยค่ะ กินคู่กับข้าวเหนียวแบบนี้คือเข้ากันสุดๆ ส่วนหม้อนี้นะคะ เป็นแกงผักหวานไข่มดแดงหม้อละร้อยยี่สิบ น้ำแกงเขาจะมีความออกหวานนิดๆนะคะ แต่ไม่มาก กลมกล่อมสดง่าย และที่ร้านนะคะเขามีคาเฟ่ริมนาด้วยค่ะ จะเห็นเป็นวิวทุ่งนาชิลๆแบบนี้เลย ซึ่งวันนี้แพรจัดเป็นอเมริกาโน่ส้มมาค่ะ แก้วละแปดสิบ แล้ววันนี้จัดเป็นเครปกล้วยมาด้วย ข้างในจะเป็นเครปกล้วยหอมกับวิปครีมแป้งนุ่มๆชิ้นละเจ็ดสิบ แนะนำเลยค่ะร้านนี้ลองไปทานกันดูนะคะ